หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็สมหวังแล้วสำหรับฉือชากับเหรินหมินค่ะได้มาพบกันนะคะ ในซีรีส์จีนโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่องใหม่ค่ะ Liang Chen Mei Jin นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยคู่นี้เขาเคยได้แสดงละครร่วมกันมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้คู่กันในท้ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือเรื่อง The Rise of Ning นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนั้นคุณจางว่านอี้เป็นพระเอกนะคะ แล้วก็คู่กับนางเอกคือเหรินหมิน ทีนี้เนี่ยในบทของคุณฉือชาในตอนนั้นนะคะ ก็คือเป็นบทที่แบบในนวนิยายต้นฉบับคือแบบโอ้ยเป็นอดีตสามีเก่าเมื่อชาติที่แล้วของหลัวอีหนิงไงเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะ แล้วเขาอ่ะเป็นคนที่โดนนางเอกอ่ะเข้าใจผิดมาตลอดชาติที่แล้วเลย แล้วก็เกิดความฝังอกฝังใจนะคะ มาจนถึงชาติในปัจจุบันที่นางเอกของพวกเรานั้น คือได้แบบมีโอกาสในการฟื้นคืนชีพนะคะ แต่ทีนี้ในเวอร์ชั่นของละครน่ะ The Rise of Ning ไม่ได้ทำในลักษณะที่มีชาติที่แล้วแล้วก็ชาติปัจจุบันนั่นเองค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแฟนๆของนวนิยายต้นฉบับก็ยังมีความรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยลู่เจียวฉีในบทของคุณฉือชาในตอนนั้นเนี่ยก็ควรที่จะแบบเออได้รับความปลอดปลอบโยนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แถมเป็นตัวละครนะคะที่คนเกลียดไม่ลงในนวนิยายต้นฉบับ แต่ก็ต้องมาจบชีวิตลงในเวอร์ชันละครค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคราวนี้สมหวังแล้วนะคะ ก็ฉือชามาพบกับเหรินหมินในเรื่อง Liang Chen Mei Jin ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เจ้าภาพแพลตฟอร์มก็คือ Mango ที วี แล้วก็หูหนาน Satellite ที วี นั่นเองนะคะจำนวน สี่สิบ ตอนด้วยกัน พวกเราก็คงจะได้ติดตามชมกันนะคะ ตอน on air ในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เปิดกล้องมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังถ่ายแบบเขาเรียกว่าถ่ายทำกันอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ แล้วก็ชุดนะคะ ชุดของเรื่องนี้ก็ดูว่าจะช่วยทำให้เหรินหมินนั้นดูน่ารักนะคะ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรดี แต่งชุดแบบจีน costume โบราณแบบนี้ก็ถือได้ว่าสวยดีเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณเหรินหมินนะคะ พวกเราก็รู้ว่าเป็นนางเอกสาวซึ่งเอ่อเคยโดนกรณีมาในเรื่องของความสวยอะไรเงี้ยนะคะ บอกแล้วความสวยความงามเป็นเรื่องของรสนิยมนะคะ บางท่านก็แบบเอออย่างยังไงดีล่ะ คือบังเอิญว่าในเรื่องแรกๆที่น้องเหรินหมินเขาได้แสดงนั้นบังเอิญไปแสดงคู่กับเสี่ยวจ้านนั่นเองค่ะ แล้วเสี่ยวจ้านเนี่ยเป็นผู้ชายที่หน้าตาแบบทั้งหน้าตาแล้วก็รูปร่างนะคะ คือจัดอยู่ได้ในทั้งหล่อมากแล้วก็สวยมาก คือเป็นเป็นดาราชายที่ที่แบบไม่ต้องมีนางเอกก็ได้เพื่อนๆเข้าใจไหม เพราะว่าถ้ามีนางเอกแล้วก็จะต้องมาโดนเปรียบเทียบอย่างนี้แหละนะคะ แล้วก็ในเรื่องนั้นลำนำกระดูกหยกก็คือเอ่อการแต่งตัวของน้องเหรินหมินยังหา อาจจะเป็นที่สไตลิสต์นะคะยังหาสไตล์ที่ที่มันไม่ค่อยเหมาะสมกับน้องสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้น้องเขาจะแบบนั่นแหละก็อย่างที่มันเป็นข่าวเนาะก็เคยโดนแบบตำหนิเยอะแยะมากมายไปหมดบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะแต่แล้วหลังจากนั้น The Rise of Ning ก็เป็นเรื่องที่ได้รับคำชมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าน้องเขาก็โตเป็นสาวมากแล้วหุ่นบางเอวบางร่างน้อยแล้วก็ทรงผมก็มาได้แบบพัฒนานะคะได้มีสไตลิสต์ที่เข้ากับตัวเองในจีน costume โบราณแล้วก็พอมาเรื่องนี้นะคะก็เห็นได้เลยนะคะคือมีตัวอย่างของ gift video นะคะที่แล้วก็ภาพหลุดต่างๆออกมาจากกองถ่ายของ Liang Chen Mei Jin แล้วก็เรื่องนี้ผู้ชายหล่อมากเลยนะคะนอกจากพระเอกแล้วก็ยังมีพระรองซึ่งก็ขนกันมานะเรื่องนี้จะมีผู้ชายอย่างน้อยสามคนนะคะที่หวังโอหวังอยู่ที่จะแต่งงานกับนางเอกของพวกเรานะคะก็จะมีการแย่งชิงนางเอกด้วยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นางเอกเราสวยนะคะนางเอกจะเป็นผู้เลือกว่าเออว่าที่สามีคนไหนที่ที่เหมาะกับนางมากที่สุดนั่นเองค่ะเอาละค่ะชุดโบราณของเหรินหมินในเรื่องนี้นะคะก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยดูจากรูปภาพรูปโปสเตอร์นะคะที่ได้ถูกปล่อยออกมาบนโลกแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะแล้วก็รูปร่างของเหรินหมินก็ดูดีมากเลยนะคะเอาเป็นว่าในตอนนี้คือคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องราวที่เกิดเกี่ยวกับข่าวเก่าๆในเรื่องของความงามในชุดของจีนโบราณของเหรินหมินออกมาอีกแล้วเพราะว่าเรื่องนี้เธอนั้นสะดุดตามากเลยนะคะนางเอกของพวกเรานั้นแซ่กู้นะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ชื่อก็ชื่อว่ากู้จินเฉาค่ะก็ตามนวนิยายต้นฉบับนะคะเรื่องราวก็หมุนไปตามชีวิตของนางเอกเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอเปลี่ยนมาเป็นบทละครมันก็ต้องให้มีบทของพระเอกนางเอกนะคะที่มีความเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะอ้างอิงตามนวนิยายต้นฉบับเนี่ยกู้จินเฉานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะภาพลักษณ์ของกู้จินเฉานะคะก็เปรียบเสมือนภาพลักษณ์ของเอ่อองค์หญิงฮุยโลที่เติบโตขึ้นมาในสายตาของทุกคนนะคะเป็นลูกสาวของตระกูลตระกูลที่ร่ำรวยตระกูลขุนนางแต่ว่านะคะตัวของตัวของกู้จินเฉาเองไม่ได้ถูกเลี้ยงที่ที่บ้านใหญ่แต่ว่าถูกส่งไปให้เหมือนกับท่านย่าเลี้ยงอีกทีหนึ่งที่เมืองอื่นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นก็กลับเข้ามานั่นเองค่ะส่วนสำหรับพระเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ถือได้ว่าในเรื่องนี้จะเป็นขุนนางที่ในที่สุดแล้วก็จะไต่เต้าขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดเช่นเดียวกันนะคะอัครมหาเสนาบดีนะคะเป็นแบบนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นตำแหน่งสูงสุดแต่ว่ากว่าจะถึงนะคะกว่าจะถึงตำแหน่งนั้นก็ต้องมีเรื่องราวของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นฝีมือการแสดงนะคะของคุณฉือซากันในเรื่องนี้รับรองได้ว่าก็จะประทับใจเขาเป็นผู้ชาย หล่อๆแบบเท่ๆงามงามพิษอ่ะเออยิ่งมองยิ่งแบบประทับใจนะคะสำหรับลักษณะแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของคุณฉือชาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ผู้ที่แต่งนวนิยายต้นฉบับนั้นใช้นามปากกาว่าเฉินเซียงหุยจินนะคะก็สามารถที่จะไปหาอ่านกันได้เช่นเดียวกันเรื่องนี้ยังไม่มีแปลเป็นไทยนะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากคืออ่านจีนได้ก็ไปอ่านกันก่อนได้เลยนะคะเรื่องนี้ก็สนุกดีเป็นแนวที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันในตระกูลนะคะแล้วก็แน่นอนแน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องของการต่อสู้ในราชสำนักด้วยค่ะเนื้อหาหลักของเรื่องในนิยายก็เป็นการต่อสู้นะคะในตระกูลนั่นแหละของจีนโบราณแล้วก็มีการแย่งชิงอำนาจโดยเน้นไปที่นะคะกู้จิ่นเฉาซึ่งรับบทโดยคุณเหรินหมินค่ะก็อยากจะกำหนดชะตากรรมของตนเองใหม่นะคะเพราะว่าชาติที่แล้วมันก็เลือกผิดไปหน่อยหนึ่งชาติใหม่นะได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพค่ะก็ความสัมพันธ์ทางอารมณ์นะคะกับนางกับทางเฉินซันเย่นะคะซึ่งก็คือพระเอกนั่นเองค่ะเอ่อตอนแรกก็เป็นขุนนางก่อนแต่เขาก็เป็นขุนนางผู้ทรงอิทธิพลในราชสำนักเนาะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีตำแหน่งที่เขาจะขึ้นไปได้สูงกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นในช่วงตอนเริ่มต้นนี้เขายังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงสุดนะคะทีนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวค่ะเพราะว่าใน ยังไงดีในชาติที่แล้วนะคะทางด้านของกู้จินเฉานั้นเลือกเลือกพ่อค่ะเลือกท่านพ่อของพระเอกนะคะก่อนที่เอ่อก่อนที่จะมามีโอกาสได้ได้ตื่นขึ้นมาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมชาติที่แล้วเลือกพ่อของพระเอกแต่พอชาติใหม่อ่ะมาเลือกพระเอกนั่นเองนะคะเออเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเลือกพ่อก็บอกแล้วไงว่าแบบชาติที่แล้วก็โดนเป็นหมากบ้างอะไรบ้างของในคนในตระกูลอะไรเงี้ยก็คือ ตัวของนางเอกเองไม่ได้ถูกเลี้ยงที่บ้านเพราะฉะนั้นอยู่บ้านไม่ได้อยู่แล้วนะคะมีเมียนงเมียน้อยของพ่อมากมายไปหมดเลยนั่นเองค่ะเอาล่ะมาดูเหล่าบรรดานะคะของผู้ที่มาเป็นคู่แข่งทางความรักของพระเอกบ้างนะคะก็วินวินนะคะวินวินมาค่ะเฉินตงนะคะมาในเรื่องนี้ด้วยเป็นคู่มั่นเลยล่ะเป็นคู่มั่นคู่หมายแล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะจั่วเย่จั่วเย่โอ้ยหล่อเนาะจั่วเย่เพิ่งจะอายุยี่สิบสี่เองนะคะก็มาเรื่องนี้ก็มาเป็นพระรองอีกคนหนึ่งเนาะก็มาแย่งหัวใจของนางเอกกันใหญ่เลยนะคะแต่นี้มันก็มีเหตุผลนะที่นางเอกนั้นในชาติใหม่นั้นเลือกพระเอกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเอ่อแอดหวานเสริมให้ละกันตรงนี้นะคะก็คือนางเอกของเราเนี่ยกู่จินเฉานั้นเป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลกู้ค่ะแต่ว่านะคะด้วยความที่ไม่ได้เป็นที่ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานไม่ได้รับความสนใจดังนั้นก็เลยถูกส่งให้ไปเลี้ยงดูในบ้านของปู่ย่านะคะมาตั้งแต่เกิดแล้วแม้ว่านะคะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดนั้นจะเพิกเฉยค่ะแต่ว่าคุณย่านั้นก็รักนางมากเลยนะคะท่านย่า ดังนั้นกู่จินเฉาจึงใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยมาโดยตลอดเลยค่ะ ก็คือไม่ได้ลำบากอะไรเพียงแต่ไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่นั่นเองนะคะ หลังจากที่กลับเข้ามาในตระกูลกู้พอโตเป็นสาวแล้วเนาะ กู้จินเฉาก็ถึงวัยเลือกคู่ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่ย่านะคะก็อบรมมาดี เพราะฉะนั้นวิชาการจัดการต่างๆอะไรเงี้ยจัดการบ้านจัดการผู้คนก็ทำได้ดี แล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ นางเอกของเราก็มาแสดงฝีมือเลยค่ะ <laughs> ทีนี้ด้วยบุคลิกที่แตกต่างจากผู้หญิงทั่วไปเนาะ เพราะว่าอยู่กับย่าก็มีความมั่นใจสุดๆนะคะ ย่าก็ปล่อยอิสระแต่คำว่าอิสระก็คือต้องมีมารยาทต้องโน่นนี่ค่ะ ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็ไปดึงดูดความสนใจของพระเอกนะคะ นั่นก็คือท่านเสนาบดีเฉินซานเย่ ซึ่งเป็นบุตรชายของเย่เซียนอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษนะคะ เฉินชวนซิงอย่างลึกซึ้งนะ ก็คือคนเดียวกันนะเพื่อนๆ เฉินชวนซิงก็เป็นชื่อของเฉินซานเย่นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เมื่อเผชิญกับปัญหาเรื่องการแต่งงานนะคะ ในตอนนั้นก็มาลุมมาตุ้มเลย โอ้โห เลือกใครดีเพราะว่าช้อยเยอะเหลือเกินนะคะ แล้วก็แน่นอนมีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้วด้วยค่ะแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นมีมุมมองต่อการแต่งงานแล้วก็ความรักในแบบของตัวนางเองนะคะ หลังจากที่นางค่อยๆเนี่ยมองเห็นหัวใจของตัวเองแล้วนางเอกของพวกเราตัดสินใจเลือกเฉินซานเย่ค่ะ ผู้ซึ่งนะคะเคารพในในความเป็นตัวของนางยอมรับความเป็นตัวแล้วก็นิสัยของนางเอกได้นั่นเองนะคะ ทีนี้หลังจากแต่งงานนางเอกของพวกเรานั้นก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เติบโตที่จะเป็นภรรยาที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมของขุนนางระดับสูงอย่างพระเอกแล้วก็คอยช่วยเหลือพระเอกของพวกเราให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนะคะ นายกรัฐมนตรีทีละขั้นคือตำแหน่งสูงสุดของขุนนางแล้วค่ะขั้นหนึ่งนะคะ ร่วมกับนะร่วมกันจับมือกันไปนั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ นางก็ได้ดำเนินนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อแว่นแคว้นแล้วก็ประชาชน นอกจากนี้ก็บรรเทาทุกข์ยากของประชาชนรวมทั้งบรรลุยุคสมัยที่สันติแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เรื่องนี้จบดีแฮปปี้มากๆเลยนะคะ โอ้โหเอาละค่ะสำหรับท่านใดที่รอผลงานนะคะของคุณสือชากับคุณเหรินหมินอยู่ ได้ดูแน่ๆในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แอดวานอยากดูมากเลยเรื่องนี้นะคะ ก็มีท่านใดอยากดูเป็นเพื่อนแอดวานบ้างเอ่ยนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดวานได้นะคะ ก็บอกอีกทีเจ้าภาพคือ Mango ที วี นะคะ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยก็ขอสักค่ายหนึ่งไปเตรียม <laughs> ซื้อเรื่องนี้มาไว้นะคะ ขอพักไทยสับไทยเลิศๆหน่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ